ครับอยากได้น้องแฝดเป็นพรีเซนเตอร์ชุดเด็กจังทำอย่างไรบ้างขาหลังไมค์ได้เลยครับผมทักมาที่เฟซส่วนตัวผมนะครับเฟซบอยศิริชัยที่เป็นเฟซบุคคลนะครับเฟซส่วนตัว เดี๋ยวผมก็จะได้หารือกับแม่เขานะครับกับแอนก็ เดี๋ยวคุยรายละเอียดกันได้หลังไมค์นะครับ เรายินดีรับนะครับบ่มีอย่างดอกหาเงินไปหยอดกระปุกไว้ให้ลูก อันนี้ก็ได้จาก เอ บี Story ก็เปิดบัญชีให้ลูกไว้ถ้าส่งให้เขาก็ถือว่าเป็นเขาก็ได้ทำงานมีส่วนร่วมกับเราอีกจักน้อยก็ดังง่ายแล้วน้องแฝดครับผมจริงๆมีรายการติดต่อมาเยอะมากนะครับแต่ว่าด้วยคิว ทั้งคิวมันก็ยังมีอยู่คิวแอนก็ยังเยอะอยู่แน่นร้อยกว่าเกือบสองร้อยคิวที่ ยังอยู่ข้างหน้านะครับ น้องเพชรน้องพลอยหรือทุกๆคนในวงใจเกินร้อยในส่วนของน้องเพชรน้องพลอยเนี่ยทุกคนมาดูคลิปที่ช่องของ แม่ของพ่อหรือของย่าของยายจังย่าจังย่าอย่างสิเพิ่นก็เป็นผู้เลี้ยงเนาะแล้วทีนี้โดยเฉพาะยายแม่แตนเนี่ย ท่านเป็นคนเลี้ยงเป็นคนประคบประหงมหลายก็บอยก็แอนอีกเพราะบอยแอนทำงานใช่ไหมครับแม่แตนเนี่ยเป็นเป็นเพิ่นเป็นคนเลี้ยง แล้วทีเนี้ยบางสิ่งบางอย่างแม่จังแม่ได้เงินจากยอดวิวในในเพจใน YouTube บางเทื่อก็แย่งกันซื้อแพมเพิร์สแย่งกันซื้อนมแม่ก็ ท่านกับซื้อนมให้หลานซื้อแพมเพิร์สให้หลานคือใช้จ่ายจุกจิกคือแม่อยู่บ้านตลอดใช่ไหมฮะแม่ก็เป็นผู้ใส่ผู้ชายนะครับพี่น้องก็เขามาเบิ่งในช่องของยายช่องของยาช่องของพ่อของแม่ของแอนเขาก็จะไม่ค่อยทำคลิปหรอกครับนอกจากแบบเออแอดมินลงขอบพระคุณหลายๆถือว่าพี่น้องได้เลี้ยงซอยกันสองชีวิต นะครับ คือเพชรพลอยเขาก็เป็นคนมีเสน่ห์ เป็นคนมีเสน่ห์ที่ที่ดึงดูดทำให้คนรักเขา นะครับ ซึ่งเขาก็เลี้ยงกันแบบธรรมดานี่แหละพี่น้องหลายคนกับหลายมุมมองเนาะแต่ว่าเขาก็ยังเชื่อมั่นในใน ในความเป็นเฮาที่คิดว่าจะสามารถพาเขาไปในเส้นทางที่เขาควรจะไปนะครับแม่แตนก็เลี้ยงแอนมาแอนก็ถือว่า เป็นคนดีเป็นคนมีความรับผิดชอบแล้วเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำด้วยนะฮะจังแม่แตนกันเลี้ยงผมมาจังสิอาจสิบ่ได้เลี้ยงดีหรือเป็นคนดีอีหยังมากมายแต่ที่สำคัญคือ ก็ น่าสิเป็นคนที่มีคุณภาพในสังคมมากพออยู่สำหรับสำหรับบอยกับแอนเนาะแม่นอาจสิบ่ได้ ดีจนเกินไปแต่ว่าก็เชื่อว่าแบบ ย่ากับยายนี่หรือครอบครัวของพวกผมเนี่ยก็ คือก็เป็นครอบครัวที่ ใช้ชีวิตแบบธรรมดาแล้วก็ที่สำคัญคืออบอุ่นทุกคนสิ ถือเอาผมเป็นหลักแม้กระทั่งครอบครัวของแอนอย่างน้องอาร์ตนะครับอย่างแม่แตนอย่างสี่หรือแอนนั่นเสียหรือครอบครัวทางฝั่งผมทั้งฝั่งของแอนเพิ่นสิเอาผมเป็นหลัก